สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มีรถมานำเสนอนะครับ ของค่าย MINIGT เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็น ตัว Kaido House นะครับ X กับ MINIGT นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะเป็น ห้าหนึ่งศูนย์ ตัววากอนนะครับ นี่ โอ้ยดูครับดู จัดเต็มครับ แต่งจัดเต็มมากโหลดเตี้ยแบบสุดๆเลย เดี๋ยวเรา เอ่อมา unbox กันนะครับ ดูข้างในกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหน โอเค ไป เดี๋ยวเราไป unbox กันเลย Kaido House MINIGT Made in China นะครับ นี่ Datsun ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ Use under license นะครับ ดูครับ ดูรายละเอียดของรถ โอ้โห สวยมาก ดูห้องเครื่องนะครับ ดูสิ ดูข้างในสิ เห็นไหม เห็นยันพวงมาลัยยันเบาะ เก็บรายละเอียดแบบดีมากเลยครับ มีเบาะ มีพวงมาลัย ดูล้อแม็กเนี่ยเห็นไหม แม็กแบบเขาเรียกนะ แม็กออฟเซ็ตด้วยใช่ไหม อ่า มีออฟเซ็ตด้วย แล้วก็ เอ่อ ตัวยางก็เป็น เป็นยะ เป็นล้อยางนะครับ นี่ด้านหลังเขียนว่าอะไร option มั้ง อ่านไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ อ่า โอ้โห ชุดแต่งของเขา G Ready เหรอ นี่ดู ดูล้อ ดูแม็ก ดู roll bar ชัดเจนแบบชัดมาก โอเค เดี๋ยวลองปิดฝากระโปรงหน้าก่อน โอ้โห งานละเอียดเนียนมาก โอเค ใครชอบก็ไปจัดกันได้เลยครับ ค่ายนี้ครับ MINIGT ไม่ผิดหวังจริงๆครับ